โอ้ยหิวแล้วเที่ยงนี้กินไหนดี
ร้านป้าได้ปะเราเพิ่งอัปเกรดพรีเมียมไปอ่ะ
ก็ได้แต่อัปเกรดอะไรอ่ะ
อ๋อก็
ไงจ๊ะสุดหล่อวันนี้จะกินอะไร
แหมถึงจะรู้ว่าป้าเรียกทุกคนแบบนี้แต่ก็อดปลื้มไม่ได้จริงไหมเพื่อน
แล้วณเดชน์ล่ะจ๊ะกินอะไร
เฮ้ยทำไมป้าเรียกแกนะเดช
<laughs> ยังไม่รู้เลยสิว่าเราอัปเกรดสถานะลูกค้าร้านป้าเป็นพรีเมียมได้แล้วนะเว้ยสิทธิพิเศษเพียบเช่นเรียกชื่อให้ป้าเรียกได้แบบตะกี้ไง
แหมเดินผ่านไปเฉยๆเลยนะจินยอง
พี่คนนั้นก็พรีเมียมเหมือนกัน
คนนั้นสมัครรายปีอะ
เฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอเอาเฮ้สั่งข้าวกินดีกว่าผมเอาข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวนะป้า
เอาเหมือนกันครับ
เลียนแบบอีกแล้ว เฮ้ยทำไมต่างกันเกิน
โวยวายอะไรเนี่ยก็บอกแล้วว่าเราเป็นพรีเมียม
แต่แกกับฉันก็สั่งข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวเหมือนกันนะ
แค่จัดจานสวยขึ้นเองรสชาติก็เหมือนเดิมอ่ะ
เออจริงอร่อยแบบธรรมดาธรรมดาแต่เริ่มสนใจสมัครพรีเมียมบ้างแล้วล่ะ
เดือนละร้อยเก้าเก้าสองใบแดงมีทอนนะสุดหล่อสนใจเข้า คิว อาร์ ไปกรอกรายละเอียดได้เลย
เรียบร้อยครับป้า
เฮ้ยแกให้ป้าเรียกอะไรแทนสุดหล่อเนี่ย
เออเดี๋ยวก็รู้ป้าครับเก็บตังค์
ห้าสิบบาทจ้ะอูฟูโฟยป่วยฟัวเอ็นทวยหวยฟัวอูเฟโมโมซา
โหยาวเกิน